อ้าวพ่ออันเครื่องผ้านี่มันเป็นยังไงพ่อเครื่องผ้าอันเครื่องผ้ากับเครื่องดำ
มันดีกว่าเคียงแดงดิ
ตัวนี้เครื่องผ้านี่มันสิดีกว่าเครื่องแดง
แม่น มันสมแดงก็ได้แดงอ่ะนะสมแต่ว่ามันเคียงดำหรอกนะคันสมบอกว่า
ทรง ครับผมอ๋อเครื่องผ้านี่สิดีกว่าเครื่องแดงถ้าเครื่องแดงนี่จังทรงลูกมาบ่เครื่องแดงคือกัน
เออเคียงแดงคือกันน้อยโตสิได้ตัวดำ
ครับผมตัวนี้มีโอกาสได้เครื่องดำเหมือนกัน
เคียงดำ
นี่ครับ ป่านนี้ราคามันต่างกันไหนพ่อเครื่องผ้าเครื่องอมกับเครื่องแดงนี่
มันเดินกันได้ดิ
เรื่องกันได้บ่พ่อ
โอ้เดินได้
เครื่องผ้ากับเครื่องดำนี่สิบ่
นี่เห็นว่าตัวนี้แดง
ครับผมตัวนั้น
เออขั้นเป็นดำนี่บ่
ครับ
30,000เตินอยู่แล้วหัว ขั้นเป็นดำเนี่ยเดี๋ยวมันพ่อ
คันแม่นงัวแดงนี่ คันแม่นเครื่องดำนี่ก็สิ
เคียงดำ 30,000 เติน
30,000 ขึ้นเลย
เออ30,000
ครับผม ครับแต่เป็นเครื่องแดงก็เหลือ 20,000
26,000 67,000
26,000 27,000โอ้ต่างกันประมาณ 3-4-5 พันอยู่เนาะ นี่ก็ประมาณนะครับเด้อเครื่องแดงกับเครื่องดำนี่มันสิต่างกันชัดเจนอยู่เลยราคา เพราะว่าเครื่องดำก็สิส่งลูกงามเครื่องแดงก็ส่วนมากก็สิส่งลูกมาแดงคือกัน เครื่องนะครับเครื่องแดงถ้าเป็นตัวแม่ถ้าเครื่องผ้านี่สามารถส่งลูกมาเครื่องดำได้ ราคาก็สิดีกว่าเครื่องแดงโดยตรงอยู่ เครื่องผ้านะพ่อเนาะถ้าเครื่องผ้านี่ครับลักษณะเครื่องผ้าเพิ่นนะครับ นี่ครับลักษณะเครื่องผ้า พ่อจับได้บ่ตัวนี้พ่อจับมันได้อยู่แม่นบ่ นี่ครับให้พ่อจับเบิ่งนี่ครับ นี่ลักษณะเครื่องผ้าเนาะพ่อเนาะ
มันไปหาลำผุดแล้วเพียงมัน
ครับผม ทางในนี่ก็สิเป็น
เขาเอิ้นว่าแดงนี่นั่น
ครับเพิ่นดำเครื่องผ้า นี่ครับลักษณะเครื่องผ้า นี่มันสีออกดำๆกลางๆ
มันพามันสิไม่แดงนะเนี่ยมัน
ครับ ครับผมนี่ครับลักษณะเพิ่น ลักษณะเครื่องนี่ครับ นี่ครับลักษณะเครื่องเพิ่นนะครับ เครื่องผ้าเขาเอิ้น นี่ครับเพราะว่าทั้งรอบนอกมันจะเป็น ออก สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตลาดห้วยฝ้ายนะครับอำเภอตราการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับท่านใดที่ตามหางัวไปเลี้ยงหรืออยากหัวราคากลาง นะครับราคาเป็นจังไดครับช่วงนี้ งัวเลี้ยงงัวเดืองัวไทยนะครับงัวแดงงัวงามนะครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆหรือสตรีมสดใหม่ๆนะครับมื้อนี้นะครับเป็นจังไดครับ ราคางัวเบิ่งน้ำกันนะครับมื้อนี้ นะครับ คู่นี่บ่พ่อ คู่นี่ ราคาอะไรไม่ได้นะพ่อ อยาก90,000นะครับคู่นี่นะครับเป็นแม่ลูกป่ะพ่อ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับลูกสาวเพื่อนตัวนั้นนะครับ ป้าดแม่แบบนี้ก็ทรงลูกงามมากเลย ครับ ถ่ายแม่เพื่อน ถ่ายแม่ นี่ครับ สูงกับประมาณ1.40 เมตรบวกนะครับ ลูกพ่อได้ครับนี่คืองามเลย VL โลโจนี่ครับโอ้
แม่กระทับแล้ว
แม่กระทับแล้ว ในท้องใส่พริกแดงได้อีกเดือนละพ่อ
ใกล้จะพอ2 เดือน
ใกล้สิพอ2 เดือนแล้ว ลูกตัวแม่ลูก VL บ่พ่อตัวนี้
แม่นตัวนี้
นี่ครับเฮ็ดเขาเรียบร้อย นี่ครับหน้าตาขาแข็งจักเดือนละพ่อ6แล้วบ่
6 เดือน
ประมาณ6 เดือนนะครับ แดงดีแห้ง นี่ครับหน้าตา
นิสัยดี
นิสัยดี
ทั้งแม่ทั้งลูก
หูทั้งแม่ทั้งลูกนี่ครับหน้าตาลูกสาว แม่ลูกอยาก90ฝากเบอร์ติดต่อไปไหนพ่อ
062
062
3232
3232
605
605นี่ครับแม่ลูก อยาก90นี่ครับ บ่ได้แยกเนาะพ่อเนาะ แยกบ่ได้ <laughs> ยังบ่อยากแยก <laughs> นี่ครับที่โตนลูกเพื่อนนี่ครับ เอาแม่แบบนี้ให้ลูกงามนี่ครับเพิ่นห้องไว้90เอา ตามนั้นนะครับผมนี่ครับ เห็นแต่ถ่ายก่อนนะครับ แก่งแม่สาวสองสาวนี่ครับ ตัวละล้านได้พ่อ
37,000
37,000ห่วยนี่ครับคือห้องคอยแต่ตัวนี้ 37นี่ครับตัวนี้แดงๆตัวนี้ประกันตำนี้ตัวขวามือแล้วพ่อ
เลยนะประกัน ตัวนี้45กับประกันตำนี้
ตัวนี้45 37กับ45นี่ครับ ตัว45ก็งามกว่านะครับ ธรรมดานี่ครับตัวงามกว่ากับแพงกว่านี่ครับลำตัวเดี๋ยวเบิ่งลำตัว นี่ครับ ลำตัว ตัว45,000ยาวอลาดเลยแดงเข้ม แก่งแม่สาวทั้งสองเลยนี่ครับ แม่สาวทั้งสองนี่ครับสูงเมตร38ถึงเมตร40อยู่ครับตัวนี้เมตร35
บ่รู้จะเป็นสามารถ
นี่ครับลำตัว สองสาว นี่ครับ ขาแข็งโอ้เฉือดดีขนาดเลย นี่ครับเอาสองสาวสองสไตล์ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
085
085
0169
0169
581
581นี่ครับตะการเท่านั้นพอเนาะ ตะการนี่ครับ นี่ครับหน้าตาสองสาว สาวนี่ก็งามกว่ากับสาวนั้นราคาเบาๆ37กับ45นี่ครับ อันนี้แม่กับลูกบ่
แม่กับลูกครับ
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ
คู่นี่ร้านได้
68,000ครับ
68,000 บาทแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ ลูกกับตัวเมียอย่างดี นี่ครับนิสัยดีเชื่องเหมือนเดิม
อย่างนี้
เชื่องดี68,000นะครับแม่ลูกคู่นี้แม่ก็สูงเมตร45เลยครับแม่นี่ ครับหน้าตา แม่ลูกนี่ครับลูกตัวแม่เอาไผมักกะต่อรองเอานี่ครับเหลือตัวเดียวมาคู่เดียวนี่บ่ข้างหลังกับแม่น
ขายลูกมาแล้วครับ
โอ้ตัวนี้ขายลูกแล้วเหลือแม่
แม่นผสมได้เดือนแล้วครับผ่านแล้วล่ะ
แม่ใหญ่ๆ แม่ใหญ่นี่ขายไปไหนครับ
57,000ครับ
57,000นี่ครับเหลือแต่แม่ขายลูกไปแล้ว แม่ผสมพอได้ไหมครับ
ไอ้ สติงเล่ครับ
สติงเล่
นี่ครับเดือนหนึ่งแต่ว่าเช็คเอาหมอมาตรวจแล้วล่ะมีคลิปวิดีโอตรวจ
อ๋อตัวนี้ประกันท้องได้
มันกับบอยำได้แต่ว่าเขาว่ามีอยู่มันต้องรออีกเดือนหนึ่งเท่านั้นครับ
อ๋อ มันยังหน่อยอยู่ ครับแต่ว่ามีอยู่
แต่ว่าขั้นใดค่าขั้นผู้ใดซื้อไปขั้นใดสมอีกที่โอนเงินค่าสมให้อีกเลยครับ
ครับผมตัวนี้หมอตรวจแล้วว่ามีอยู่แต่ว่าให้มันแข็งกว่าเก่าก่อนจักเดือนหนึ่งเนาะ
ครับมันหัวกระเดือน
ของมันยังอ่อนอยู่ต้องระมัดระวังจักหน่อย นี่ครับ
เขาบอกกล้าเอาเขาไปไก่
ครับผมจังว่าเอาห่างหมู่ไว้ตัวนี้ท้องสติงเลยอีกประมาณเดือนหนึ่งหมอตรวจแล้ว
ครับ
แยกลูกไปแล้วนี่ครับราคา 57,000 บาทนี่ครับ
57,000ครับ หัวหลุม
หัวโลนย่างดีสูงกับประมาณเมตร 45กัน นี่ครับสูสีกัน
ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้ได้
097
097
923
923
6213
6213นี่ครับแม่ลูกแล้วก็แม่ ท้องแยกลูกมานี่ครับลำโตต้นโตพ่วงหางคักขนาดเลย
ยังจอยอยู่ครับมันเป็นงัวหวานๆอยู่
ยังจอยจักหน่อยงัวแบบบานๆนี่ครับถ่ายมัน
ลูกกินนมเนี่ยจอย
ลูกกินนมเนี่ยแยกลูกแยกแม่ไปแล้วนี่ครับพ่วงหางลากปืนได้ตัวนี้ นี่ครับ ต้นโตพ่วงหางนี่ครับ
57,000ครับ
57นี่ครับ เอาแยกหัวมาจักหน่อยเป็นท้องอ่อนๆนี่ครับหน้าตา ยำบ่อยๆว่ายังอีหล่าว่ายัง <laughs> นี่ครับหน้าตาขาแข็ง เอาเนี่ยครับราคากลาง ขั้นอ้วนอีกจักหน่อยนะครับ เหมาะเลยนี่ครับตัวนี้ตบแม่ลูกมาหัน นะครับ68นี่ครับคู่แม่ลูก นี่ครับเต่าหนุ่มหน้าตาลูกสาว นี่ครับพ่วงหางช่วงท้าย เอา ประมาณนี้ แม่สาวหน่อย 28,000 บาท เฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับราคา 28,000 ราคาเบาๆนี่ครับ ต่อรองได้นี่ครับไผมักของงามๆสวยๆ 28,000 บาทสูงเมตร 20นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับ ต้นโตเพิ่น เอาตัวนี้แม่สาวหน่อย5 เดือนนี่ครับ นี่ครับ ว่า5 เดือนก็เป็นแต่เลี้ยงอยู่เด้อครับนี่ 20,000 กว่าบาทนี่ครับ5 เดือนก็เลี้ยงอยู่ งามดี มาเป็นสาวนี่ก็แพงกว่าเก่าหลาย <laughs> นี่ครับหน้าตาเพิ่น แม่สาวน้อย นิ่งดีขนาดเลย <laughs> หูดีเนาะครับเนาะ งัว5 เดือนนี่ไซส์ดีหูน่าเลี้ยงครับแบบนี้นี่ครับบ่มีตำหนิหยังเนาะครับเนาะ
บ่
ฝากเบอร์ติดต่อไปนะครับผม
064
064
1124
1124
810
810
จ้ะ
นี่ครับ 28,000 บาท
จ้ะต่อรองได้
ต่อรองได้น่าเลี้ยงครับผมน่าต่อรองนี่ครับใครตามหา งัวงามไปเลี้ยงนี่ครับงัวสาวหน่อยนี่ครับราคาเบาๆเอาเดินต่อครับชมบรรยากาศน้ำกันมื้อนี้นี่ครับ สายไทกี้บัดนี้นี่ครับมาชมไทกี้ท่านนี่ เหลือราคาหลายปานใดเนาะนี่ครับ รุ่นไทกี้น้ำกัน ผู้สอง นี่ก็ตัวแม่ตัวนี้ อันนั้นผู้สองมาแม่ตัวนี้ตัวแม่ ผู้สองตัวนี่ครับ
แม่ลูกแม่ลูก
ไหนล่ะแม่อยู่ไหนอ๋อนี่ว่าดำๆน้ำกันนี่
แม่นี่ลูก
คู่แม่ลูกครับดำๆนี่แหละสองดำ
ราคาเบาๆ22,000
22,000คู่นี่
แม่นแม่ลูก
โอ้ เอาแบบด่วนๆเลยตัวนี้22,000ครับคู่นี่นี่ครับแม่ลูกไทกี้เลือดร้อย ลูกตัวผู้ ตัวเดียวนะแม่
ตัวเดียวตัวนั้นก็12,500
ตัวนี้12,500
แม่สาวหน่อย
แม่สาวน้อยนะครับ12,500สูงประมาณเมตร นี่แหละครับ <laughs> นี่ครับตัวนี้ ตัวเดียวอีกตัวผู้แล้วครับ
ตัวผู้นี่9,800
9,800 บาท
แม่น
9,800เอากันแบบหลักร้อยเลยตัวนี้
แม่นหลักร้อย
นี่ครับ 9,800 บาทนี่ครับต่อรองได้อีกนี่ครับ
ต่อรองได้เล็กน้อย
ไผมักรุ่น
ช่วยค่าน้ำมันอยู่จักร้อย200
<laughs> เอาไปแบ่งกัน <laughs> นี่ครับ
ไปแบ่งกัน
หมดแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ฝากเบอร์โทรอีกนะแม่
086
086
245
245
5775
5775
ตะการคือเก่าค่ะ
ตะการคือเก่า สายแท็กกี้เฮา <laughs> เอาไปแล้วเว้ย สองสายหัน เอามันมันครับผม แม่สาวไทย 24,000นี่ครับแม่นี่ขายตามหางัวไทยราคาเบาๆ24,000 บาทนี่ครับตัวนี้นะครับ ครับลำโตเพิ่น แม่สาวไทยนะครับพ่วงหางช่วงท้ายเครื่องดำดีกับไทยก็สูงประมาณเมตร 20บวกนะครับตัวนี้นะครับ ต้นโตเพิ่นเรียกว่าหน้าตา แม่สาวไทย นะครับ24,000 บาทนะครับตัวนี้ นะครับ สาวไทยมากกว่าพ่อ <laughs> พ่อเราเมืองสาวไทยนี่ครับ24,000นี่ครับราคาเบาๆเครื่องดำดีพร้อมพ่วงหางกระเจ้ายาวดี
เผลอๆสิมาก
เพื่อม่านพร้อม <laughs> นี่ครับ
ส่งมันคือ
ฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ เบอร์โทรไหนเนาะ
094
094
384
384 3919นี่ครับตะการเท่า นี่ครับ24,500แถมให้อีกต่อรองเอา <laughs> นี่ครับเอาเพื่อมีผู้มักด้วยครับ ครับตัวนี้ โอ้บรรยากาศมันนี่ครับ เขามาโฮมทางในคึกคักขนาดเลย
ผมหาพ่อ20,000อยากขายล่ะ
ตัวนั้นอยากขายแห้งแล้ว26,500นี่ครับทางนั้นกำลังเบิ่งกัน นี่ครับตัวนี้งัว โบดป่ะ ครับหน้าตาเพิ่น
ว่าลูกเรียกลูกสองตอนไหนหัวนมมัน
งัวลูกแรกลูกสองนั่นบ่
ครับครับครับ
ผสมไหมยังเนาะ
สมเลย3 เดือนอะไร
3 เดือนโค้มโตบ่ครับ
โตตัว
ระหว่างทางหลังเดี๋ยวคือเขายาวดีเลย อันตรายจังหน่อยเดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้ครับจังหน่อย อ๋อนี่ครับ ถ่ายกับสูงประมาณเมตร 35ได้อยู่ครับตัวนี้
ได้
ครับลำโตดี ลำโตโค้งสร้างดี20,000เท่าไหร่ครับ
26,000
6,000สมมาแล้ว3 เดือน
3 เดือน
ไปตรวจเอานี่ครับเอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
มันไม่เบอร์โทรไอ้
อ๋อบ่มีเนาะ
มีแต่เฟซมีแต่ไลน์
มีแต่ไลน์ <laughs> เจอเบอร์โทรมาได้
แม่นแม่นแม่น
นี่ครับเอาบ่เป็นหยังครับผม
ดีเบิดไอ้ประกันให้เบิด
ประกันทุกอย่าง เอามาเอาอยู่ตลาดเอา มันครับผม นี่แหละครับตัวนี้หัว เบาๆ26,000 บาท เอาเบิ่งแม่สาวหัวโลนนะครับแม่นี่หัวโลนธรรมชาติลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ลูกที่ไว้ครับ
ลูกสาวCY 0กับ6 7 เดือนแล้วครับ
ปีก็พอเดือน
ปีครับประมาณเดือนเนาะ นี่ครับหน้าตาขาแข็ง ใจเย็นเลยนะเขายาวข้างหลังราคาอะไรได้ครับแม่นี่63,000นะครับแม่สาว ลูกสาวCY 096นะครับปีก็อีกเดือนนี่ครับประมาณ ถ่ายกระสูงประมาณเมตร 35บวกนะครับแม่นี่ หันหน้าพวกนี้แล้วนะครับใจเย็นนี่แหละข้างหลังเด้อนะครับ หัวหลายครับผมต้องระมัดระวังจังหน่อยนะครับถ่ายเพิ่น เครื่องดำดีพ่วงหางกันยาวนะครับ ลูกสาวCY
63,000 บาท
63,000 บาทนะครับโอ้ เป็นไรจังหน่อยนะครับเครื่องดำดีครับผม นี่ครับ ลำต้นโต63,000 บาทนะครับตัวนี้ใครตามหางัวแม่สาวงามๆนะครับ ลูกสาวCY 0กับ6ใบหลอดครบนะครับเนาะ กับฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
084ครับ
084
098
098
0013ครับ
0013นะครับอำเภอตะการเฮา นะครับแม่นี่ เอาไฟมาของงามก็มีราคาเนี่ย อันไหนพี่ล่ะ เตือนแล้วบ่ ฮะ นี่ครับแม่สาว ลูกสาว CY 096นะครับตัวนี้
ลูกขึ้นแล้วพร้อมสม
แม่แยกลูกราคาแล้วได้
เปิดไป35ครับ
35,000 บาท
ครับผม
นะครับ
โตดีๆสดๆ
แม่นี่หนาตึบเลย
ใสๆหนาตึบ
นี่ครับหน้าตาโอ้ย
ไข่ไข่กลางๆครับกำลัง
ดำด้วยกันไปเลยตัวนี้ หนากระดำนะครับ
ครับ เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึง
เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้พร้อมผสม
พร้อมผสมขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
นี่ครับ
เตรียมพอพันเลยเลย
นี่ครับเอานี่แหละครับ135อยู่เนาะ
135 36ครับ
ประมาณ135 136ครับแม่นี่นะครับ
ครับ
เพื่อนสียังไงแบบนี้
สีมุมเนี่ย
สีมุม สีว่ามุมบักตาลกับแม่นบ่
มุมการมุม
มุมใหญ่บางมุม <laughs> นี่ครับ ตัวอะไรอีกไงแบบนี้
ตัวนี้ครับประกันท้อง
ประกันท้อง
ประกันท้อง6 เดือน
ประกันท้อง
เออ
ไอติมบอกให้คลิป
คลิป เอา
โอเคครับบ่าวหยอง Channel ครับติดตามครับไอ้หยอง Channel ครับติดตามนะ
มันมีเสียงอีกยังตัว
หยองกล้วยเสียกมาใน TikTok กับครบเครื่องแรงวัวไปเบิ้ง โอเคครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
มาเลยฮะลงไปเนอะ
เอาเบิ่งแม่ท้องต่อ
ประกันทองครับ
ประกันท้องแยกเดือนแล้วครับผม
6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่าไลฟ์ได้ครับราคาเขา
อัลตราซาวด์เรียบร้อยครับ
6 เดือนกว่าแล้วเดี๋ยวเบิ่งท่านนี้ก่อน
อัลตราซาวด์เรียบร้อยมันคือการตรวจ
ครับตัวนี้ไลฟ์ได้ครับราคาเขา
เปิดไป39ครับ
39,000
มีเขาเป็นเอกลักษณ์
มีเขาเป็นเอกลักษณ์ ห่วยตัดเขาเพิ่นให้จักหน่อย
ครับผม
เขามาทางหูดังบ่
บ่
<laughs> ท้อง6 5 เดือน
6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่า
ครับลูกที่3ในท้อง
ลูกที่3ในท้อง เอาไปแล้วเว้ยหมอนั่นหมอนี่ประกันท้องครับผม
ประกันท้องสูง138
138นี่ครับเครื่องดำดีพวกหางยาว
ครับผม
ตัวนี้บ่แม่นไว้
ตัวนี้
บ่แม่น หมดแล้วเนาะ เอาฝากเบอร์โทรไว้ได้สัน
085
085
906
906
9109
9109
การดอนงัวครับ
ตะการดอนงัว
อุบลเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม
อุบลเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมมันครับผมนี่ครับ
ขอบคุณเลย
ยกแก่ง เอานี่ครับให้ตามหาแม่ลูกอยู่แม่ลูกลูกโต แม่เนาะ นี่ครับแม่ลูกลูกแม่นี่ครับไทยกลางเฮาราคาอะไรนะครับคู่นี้ 39,500นะครับสายไทยเฮานะครับราคาไทยกลาง นะครับ39,500นะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ นี่ครับแม่ลูกลูกแม่ครับเด้อคู่นี้ใครตามหาอยู่นะครับเครื่องดำดีอยู่นะครับท้ายแม่ก็สูงประมาณเมตร30บวกนะครับ ตัวนี้นี่ครับ นี่ รุ่นไทยๆเฮาก็มีคือกัน นะครับลำโต เอาพร้อมๆจักหน่อยสมติดง่ายครับว่านี่ครับสมเลี้ยงเนาะ ย่างเนาะเอาไปสมเอาเอง นี่ครับแม่ลูก39คู่นี้นี่ครับ ขาแข็งดี นี่ครับเล็บหน้าเล็บหลังขาแข็งลูกนี่ครับลูกแม่ ฝากเบอร์โทรไว้เลยครับผม
085
085 494
9420
9420อำเภอตาลสุมนี่ครับจังหวัดอุบลนี่ครับ เอานี่ครับมันครับน้องนี่ครับตัวนี้ เฮ้อ ไม่ยังละท่านนั่น คือแตกกระเจิงไปละคน เอามาต่อครับผมแม่ลูกพ่อ แม่ลูกลูกตัว
แม่ลูกแม่
ลูกตัวแม่ห่วย 74,000
74,000ต่อรองเลย
ต่อรองได้ แม่ลูกลูกแม่นี่ครับโอ้นี่ครับ ลูกบักใหญ่เลยตัวนี้
ลูกแม่ได้นี่
ลูกแม่ยางงามเลยตัวนี้ นี่ครับโอ้นี่ครับแม่ลูก
นมบ่มีจริงมีต่อย
นมงามนมดี
นมงามนมดี
สองนมหรือสี่นมครับตัวนี้
ตัวนี้สี่ตัวนั้นก็สี่สองตัวเป็นแปด
ห่วย แปดนม
แปดนม
<laughs> มาเป็นสองมาเป็นตัวสัน นี่ครับท้ายกระสูงประมาณเมตร
จับได้ใบได้
38นี่ครับจับได้ใบได้
ใครลูกใครนมแน่นี่ แบบสวย
โอ้จับได้บายได้
จับไรไปไร
ได้จับนุ่มมั้งล่ะพ่อจับได้ป่ะ โอ้จับได้สบายเลยตัวนี้
เนี่ยจับลงได้สบาย
สบาย
เอากระทำมาลาเนาะสัตว์เนาะ
<laughs> จับนุ่มได้สบายพ่อว่า
ถ้ามาต่อให้เบียร์ลังหนึ่ง
74,000
74,000
ขอสองถ้าเขาว่า ส่งฟรี1,000 โลเพิ่นว่าฮะได้
แบบสวย
ส่งฟรี100 โลอยู่บ่
ส่งฟรี100 โล
ห่วย
ถ้า150คิดอีก 200
เบียร์สองลัง ท่าน150คิดอีก200นี่ครับ
หัวโคมนี่
โคมนี่
บ่มีหมองตีครับขาบ่ทกบ่เถื่อนนมบ่มีหมองตี
74,000ต่อรองได้ ครับผมผสมไหมยังพ่อ
ผสมบ่ได้สม
เงินมี60,000 กว่าจังได๋ซั่น
60,000 กว่าก็บ่ได้เนาะ
แต้ว <laughs> เอาลูกมันไปก่อนบ่หรือเอาแม่นไปก่อน
แม่งัวข่อยแม่งัว
แต่แยกแม่แยกลูกว่าพ่อ
แย่
แม่หลายไหนลูกหลายไหน
แม่50,000
แม่50,000ลูก20,000
ว่า
เอาลูกมันก่อนได้ซั่น
แม่กับลูก24,000ตัวแม่ 24,000ตัว
24,000 <laughs> สับสนบ่นึกว่าสิสับสน
หลาย
นี่ครับต่อรองเอาก่อน
ต่อรองเอาบ่ยากคุยกัน
นี่ครับ คุยกัน
สวยลูกแม่
ลูกแม่ย่างดี
สวนก็งาม
มานี่เพิ่นผสมยังบ่ได้ผสมใหม่บ่พ่อ
บ่ได้ผสม
ตัวนี้ยังบ่ได้ผสมใหม่ นี่ครับอันนี้ผ้าสางสีสันครับเด้อนี่ครับ
ไปสมเองเลือกเอาพอไหนแม่ไหน
พาไปสมเอาเอง นี่ครับ มากพอได้ก็สมเอาเอง นี่ครับแม่ลูกคู่นี้
หัวลูกสอง
ได้ลูกสองตัวแล้ว
ลูกสองนี่ละ
นี่ครับลำโต
หัวยาว
<laughs> งวยยังคือยาวคืองามเลยดินี่ครับโคมแม่ลูกครับผมนี่ครับ
งาม แม่ลูก
เหลือโคมเดียวบ่พ่อ
เหลือคมเดียวนี่
ใส่ละเบอร์โทรเฮาบัดนี้
เบอร์โทร 087
เอาเบิ้ง 087
190
190
5241
5241
พบ10ตัวบ่
โมโหกัน <laughs> เอาอีกครั้งหนึ่ง 087
087 190
190
5241
5241ครบ ตัวนี้
โอเค
เอาได้เบียร์สองลังเพิ่นว่า
แม่ลูกแม่
คัน
สนใจติดต่อสอบถาม
ติดต่อสอบถาม
100 โลส่งฟรี
ให้เบียร์สองลัง
คัน150มันขอแน่200
<laughs> ขออีก200อีก
ถ้ามาต่อให้เบียร์ลังหนึ่ง
ต่อเอาดีกว่าเพิ่นว่า <laughs> นี่ครับมาโคมแม่ลูกครับผมสร้างสีสัน นี่ครับ
ต่างสีสันความหัวสวย
งัวสวยนี่ครับลูกงามดีครับตัวนี้
งามอยู่แต่ว่าขามัน
ขามันก็งามเหมือนกันเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยมอง คอยเบาการเนาะ
นี่ครับพ่อเรามาต่อ
คนเฮาหักกันหัวก็ไม่มองตี
เอาคือกัน
ขาตรงก็ตื่นก็รับ
ราคาก็งามเหมือนกันพ่อว่า <laughs> งัวก็งามราคาก็งาม
ราคางามคนขายก็งามอีก
งาม คนขายก็งามอีก
งามราคาต่อกันเฮา
ราคางาม ต่อรองเบิ่ง
คุยกันเว้าซื่อได้ม่วนน่ะ
ต่อเอา
เจ้ามองซื้อมองขายมีอยู่
ห้องไร้ขายหน่อยบ่พ่อ
ไปส่งฮอดบ้านพ่อ
นี่คนขายคนซื้อนี่ครับ
บอกมองขายเทื่อนเก็บจักบาทครับ
เอามองมินๆเลยเท่าไหร่
คุยกัน
อ๋อลูกสาวทางไหนเนาะคือมาหลายตัวแต่
บาท คุยกันม่วนเว้านี่
เล็กหน่อยงามๆนี่ครับ
บ่นิทาน งามมันโหหัวลูกสองลูกสามขาทอง
อันนี้แกงเด็กหน่อยป่ะครับนี่ รุ่นเด็กหน่อยอย่างเดียวเลย
บ่ผมก็จัก
เอาไปคุ้นป่ะครับม้วนนี่ ซื้อหรือครับนี่หรือขาย ห่วยพอคนซื้อเต็มเพื่อนพอคนขายซื้อไปหลายไหมครับแบบนี้
15,000ค่ะ
ตัวเดียวนี่
แม่นค่ะ
โอ้ย
ได้ครับ
ได้มันอันนั้น12,000ค่ะ
อ๋อตัวเดียวนี่15,000ม้วนนั้น12,000อ๋อไปเลี้ยงให้มันใหญ่ๆแล้วก็คุ้นบ่ครับแบบนี้ นี่ครับ
เรียนนี่สิ
ไปเลี้ยง
ได้ไว้ก็ม่วนง่วงงาม
อ๋อ
บ่อยากขายมันยังดอก
ถ้าแบบนี้มันงามเขาก็ขายได้เลย
แม่นครับ
อ๋อตัวแต่ง่วงงามนี่เขาอยากเก็บไว้
แม่น
บ่อยากขาย
แม่น
ก็เลยซื้องัวแบบนี้ไปก่อน
เพราะมันบ่อยากขายเนาะ
มันต่างกันบ่งัวงามบ่งัวบ่งาม มันเป็นยังไง
ต่างหมองมันว่างามมันบ่ได้ขายค่ะ มันหัก
มันหักเขาเลยบ่ขาย ขายก็เสียดาย
แม่นเห็นมีหมูอยู่
ครับ
เดี๋ยวไปเลี้ยงใส่หมูมันจะ3-4 เดือน
อ๋อเขาก็ขายราคาขึ้นมาอีก
แม่นแม่น
ได้ราคากว่ากันนี่ครับ
ได้กูอยู่ซื้อ
ครับอ๋อเลี้ยงแค่ตัวครับอยู่บ้าน
เจ๊ค่ะ
7 ตัว
เจ็ดตัว
แม่ล้วนนี่สิบ่
แม่นแม่
แม่ลูกแม่ลูก
แม่หกนะเสียง
เป็นแม่ลูก
แม่น
นี่ครับ
สามตัวนี่เบิด39,000
สามตัวนี่เบิด39,000อ๋อนี่ครับอยู่อำเภอใดบ้านไหนครับนี่
อยู่อำเภอเชียงใหม่ครับบ้านห้วยหมาก
บ้านห้วยหมากอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบล
แม่น
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับเพื่อมีผู้มักนำไปคอก
086
086
950
950
9923
9923
แม่นครับ
ผู้ใดมาหัวหน่อยนี่ไปหน้าพญปองเด้อค่ะ นี่มีหัวหน่อยงามๆหลายค่ะ
ไปหาเอาได้ราคาก็ขาย
แม่น
นี่ครับผมราคาเบาๆงัวงามก็มี
งามก็มี งามก็มี
หลาย
ครับผมนี่ครับงวดราคาเบา
หัวงามตัวนี้เป็นหัว
ๆไปเลี้ยงให้มันใหญ่เนาะ
แม่นแม่น
เลี้ยงไปเลี้ยงมากันใหญ่เอง <laughs> เอามันหวานครับผม นี่ครับ สายเลี้ยงเขาเอาผูหน่อยไปเลี้ยงครับตัวละ10,000 กว่าบาทใหญ่มากก็ขายต่อนี่ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นี่ครับออกกระทบเละเล็กน้อยนะครับเนาะ
30,000ครับ
คู่นี่30,000พอดีห่วยฟังบ่ผิดครับผมไปตามหางัวไปเลี้ยง คู่นี่30,000พอดี ต่อรองได้อีก ต่อรองได้อีกนิดหน่อยนี่ครับลูกตัวผู้นี่ครับคู่นี้นะครับเอาห้องเบาๆเลยแบบมินๆเลยตัวนี้ <laughs> นี่ครับคู่นี้30,000ต่อรองได้อีกครับคู่นี้30,000นี่ครับ ตามงบละไพ่งบหน่อยก็แบบนี้ไปเลี้ยงก่อนนี่ครับใครก็ซื้อแม่สาวหน่อยตัวเดียวไปเลี้ยงกันเด้ <laughs> ตัวนี้คู่นี่ได้สองตัวเลยได้30,000ห้องไว้ห้องแบบเบาๆเลยนี่ครับ แม่ก็สมแล้วล่ะห่วยซื้อสองได้สามนะครับ เครื่องดำดีครับเนี่ยเครื่องกระดำดี สายกระทบจังหน่อยนะครับ30,000ครับคู่นี่อ้าวไผมักเป็นลูกแรกอีกในท้องอีก ลูกสองในท้องนี่ครับนี่ครับเอาแม่ลูก
สำหรับผู้เงินหน่อย
สำหรับผู้งบหน่อยนี่ครับต่อรองเอาอีกจักหน่อยก็ได้แบ่งกันไปเลี้ยง ใครมักแบบนี้ครับราคาเบาๆ ต่อรองเอา <laughs> ฝากเบอร์โทรนะครับผม
064
064
329
329
1474
1474
โทรมาโทรมา
อำเภอใดครับผม
เพื่อตการเท่านี้
อำเภอตะการนะครับ30,000ครับห้องผ่านบ่หลาย ครับผมมันครับผม นี่ครับ ถ่ายสูงประมาณเมตร 32 33นะครับ เอานี่แหละครับ เอาเบิ้งรุ่นพิเศษเขาเงี้ยวๆจักหน่อยนี่ครับ โอ้เขาคืองามเลยครับแบบนี้
เอาแม่นี่
ของงามเลย
เขางามดี
พอ30,000 บาท
หลายได้พอแล้วค่ะ
7,500เท่านั้นเลย20,000
27,500 27,500
ม่านจับ
มาจากเดือนแล้วพ่อ
4-5 เดือน
4-5 เดือนท้องง่ายแล้วเนาะพ่อเนาะ ประกันท้อง27,500นี่ครับแม่นี่ไผมัก เอาไปกินหนองเนี่ย เกี่ยวเขาแล้วนี่คือสิได้กินอยู่แล้วนะ <laughs> นี่ครับ มัน5-6 เดือนพ่อ
5 เดือน
5 เดือน นี่ครับเอาฝากเบอร์โทรไปในพ่อ
080
080
2829
2829
300
300โอ้ยนี่ครับ เบอร์โทรเทอีกครับ300นี่ครับหน้าตาได้ลูกมาแล้วประมาณ
ข้อ3ลูก3
ลูก3 โต นี่ครับเขาเทแห้ง นี่ครับ นี่ครับ ต้นโตเพิ่นนี่ครับ เครื่องนี่ครับพ่วงหางนี่ครับ
มาเนี่ย
เอานี่ครับไผมักงัวม่านงัวทองตัวนี้ครับบ่ผิดหวัง งัวทอง เอาพออันเครื่องผ้านี่มันเป็นยังไงพอเครื่องผ้าอันเครื่องผ้ากับเครื่องดำ
มันก็ดีเด้ มันดีกว่าเคียงแดงดิ
ตัวนี้เครื่องผ้านี่มันสิดีกว่าเครื่องแดง
แม่น มันสมแดงก็ได้แดงอ่ะนะสมแต่ว่ามันเคียงดำหรอกนะคันสมบอกว่า
ทรง ครับผมอ๋อเครื่องผ้านี่สิดีกว่าเครื่องแดงถ้าเครื่องแดงนี่จังทรงลูกมาบ่เครื่องแดงคือกัน
เออเคียงแดงคือกันน้อยโตสิได้ตัวดำ
ครับผมตัวนี้มีโอกาสได้เครื่องดำเหมือนกัน
เคียงดำ
นี่ครับ ป่านนี้ราคามันต่างกันไหนพอเครื่องผ้าเครื่องอมกับเครื่องแดงนี่
มันเดินกันได้ดิ
เรื่องกันได้บ่พอ
โอ้เดินได้
เครื่องผ้ากับเครื่องดำไม่ใช่บ่
นี่เห็นบ่ตัวนี้แดง
ครับผมตัวนั้น
เออขั้นเป็นดำนี่บ่
ครับ
30,000เตินอยู่แล้วหัว ขั้นเป็นดำเนี่ยถึงมันข้อ
คันแมันงัวแดงนี่ คันแมันเครื่องดำนี่ก็สิ 30,000 ขึ้นเลย
เคียงดำ 30,000 เติน เออ30,000
ครับผม
หัว
ครับแต่เป็นเครื่องแดงก็เหลือ20,000
20,000 67,000ถึงแล้ว
26,000 27,000โอ้ต่างกันประมาณ3-4-5 พันอยู่เนาะ นี่ก็ประมาณนะครับเด้อเครื่องแดงกับเครื่องดำนี่มันสิต่างกันชัดเจนอยู่เลยราคา เพราะว่าเครื่องดำก็สิส่งลูกงามเครื่องแดงก็ส่วนมากก็สิส่งลูกมาแดงคือกัน เครื่องนะครับเครื่องแดงถ้าเป็นตัวแม่ถ้าเครื่องผ้านี่สามารถส่งลูกมาเครื่องดำได้ ราคาก็สิดีกว่าเครื่องแดงโดยตรงอยู่ เครื่องผ้านะบ่เนาะถ้าเครื่องผ้ากับลักษณะเครื่องผ้าเพิ่นนะครับ นี่ครับลักษณะเครื่องพา พ่อจับได้บ่ตัวนี้พ่อจับมันได้อยังเป็นบ่ นี่ครับให้พ่อจับเบิ่งนี่ครับ นี่ลักษณะเครื่องพาเนาะพ่อเนาะ
มันไปหาลำผุดแล้วเพียงมัน
ครับผม ทางในนี่ก็จะเป็น
เขาเอิ้นว่าแดงได้นั่น
ครับเพิ่นดำเครื่องพา นี่ครับลักษณะเครื่องพา นี่มันสีออกดำๆกลางๆ
ผ้ามันสีไม่แดงอยู่นะเนี่ยมัน
ครับ ครับผมนี่ครับลักษณะเพิ่น ลักษณะเครื่องนี่ครับ นี่ครับลักษณะเครื่องเพิ่นนะครับ เครื่องผ้าเขาเอิ้น นี่ครับเพราะว่าทั้งรอบนอกมันจะเป็น ออก เอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ซื้อไปเลี้ยงก็ให้ออกแม่ให้ลูกได้หลายนะครับค้าขายก็ให้มีกำไรนะครับเอาสวัสดีครับขอบคุณครับ